สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปดูรถนะครับที่บ้านลูกค้านะครับ ก็ตอนนี้เราก็นั่งแท็กซี่ไปนะครับ ก็ นี่มีกระเป๋าเป้หนึ่งใบนะครับ ในนี้นะครับก็ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดู นี่ในนี้ก็จะมีสัญญา ซื้อขายนะครับ ซื้อรถเข้าแล้วก็ใบโอนเอกสารต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องมี power bank นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้ แล้วก็ปากกา โอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ รอ ลูกค้าลงมานะครับ อยู่ที่คอนโดนะครับ นี่มาถึงแล้วนะครับ ก็ ถึงรถแล้วนะก็เดี๋ยวดูภายนอกนะครับ ดูสีภายนอกก่อนนะครับ ว่าสีสวยไหมมีรอยตรงไหนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูสภาพยางแม็กนะครับ ยางก็นี่ปีใหม่ๆอยู่ปี22โอเค เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องนะครับ ว่ารถมีอุบัติเหตุชนด้านหน้ามาหรือเปล่า แล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้าดูเลย โอเค เปิดมาก็โอ้โห ถือว่าโอเคนะครับ รถ ดูจากสายตาตรงนี้ก็ คันนี้เดิมๆแน่นอนนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับดู
อันนี้คือวิ่งมาคันนี้แสนใช่ไหม
นี่เราก็จะมาดู
อ๋อโอเคเพราะว่าดูรถมันค่อนข้างแบบใหม่แล้วก็เดิมจริง
ตัว เครื่องนะครับว่าเครื่องเป็นยังไงสภาพยังเงาๆอยู่หรือเปล่านะครับผม
เนี่ยเพราะว่าเนี่ย ตรงหัวน็อตไม่แกะเลย
โอเค นี่แล้วก็สตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ว่ามี เสียงผิดปกติไหมแล้วก็ชักด้านน้ำมันเครื่องดูนะครับ แล้วก็เช็คความร้อนนะครับ แล้วเราก็มาดูด้านหลังนะครับมาว่ามีชนด้านหลังมาหรือเปล่า อันนี้ก็เดิมๆนะครับ ผมอาร์คอยู่ครบนะครับ ลำดับต่อไปเราไปสตาร์ท เครื่องเช็คระบบไฟฟ้านะครับ คันนี้ก็ไมล์แค่120,000นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ สภาพดีมากๆเลยนะครับ วิ่งน้อย เช็คระบบไฟฟ้าทุกจุดนะครับ กระจกข้าง กระจกมองข้างนะครับ ผมวิทยุแอร์นะครับ เปิดให้หมดเลยนะครับ เช็คให้หมดนี่ มัลติกดได้หรือเปล่านะครับ เราเช็คให้หมดเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ จบนะครับ คันนี้ก็ถือว่าซื้อนะครับทำสัญญาซื้อขายนะครับ นี้ลูกค้าก็กำลังจะ เก็บของนะครับผมเช็คสัมภาระตัวเองนะครับขนของออกจากรถนะครับผม นี่ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอถ่ายรูป
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
กับลูกค้า
เรียบร้อยแล้ว
ลารถครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ
ไปแล้วคันนี้ ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวไป
ขับกลับแล้วนะครับผมนี่
หาคันใหม่ โอเคเรียบร้อย
เป็นนิสสันเซลฟี่นะครับปี
ให้ของลาแล้ว
2012 รถสวยมากนะครับ นี่นะครับขับกลับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวราคานะครับ ใครสนใจคันนี้ก็เดี๋ยวมาติดตาม ไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลงราคาเล้าๆนะครับ รถสวยมากนะครับ